นี่ทุกคนวันนี้พี่วิจะป้ายยาตัวนี้ทุกคนชารามนี่เธอ อันนี้จะเป็นลิปยูนะเป็นแบรนด์ของยูทุกคนและพี่จะบอกว่าใช้ดีมากเลยนะ ตัวนี้จะเป็นตัวเบอร์01ที่พี่วิเลือกนะ พี่วิจะบอกว่าตัวนี้ป้ายยามากๆใน TikTok คือดังมากคือจึ้งมากฟอมูนี่เลจูนี่เลจู เบอร์001ลิปนี้คือมีคนใช้เยอะมากใน TikTok แล้วก็มีหลายเบอร์ราคาจึ้งมากเลยเธอเดี๋ยวพี่วิจะเละจะ test ให้คนได้ดูเนาะนี่พระรามเธอสวยมาก
ทาด้วยค่ะ
อันนี้จะเป็นสีชมพูนะฮะซึ่งผู้หญิงผู้ชายใช้ได้หมดเลยดีนะ เดี๋ยวพี่วิจะทาให้ดูนะ บนแขนก่อนดูนะทุกคนดูดีๆเนาะ จุ้มนี่ เวลาทาปุ๊บทุกคนดูนะ มันซึม <laughs> มันซึมเร็วมากเธอเนี่ยเวลาติดนะผู้หญิงผู้ชายก็ใช้ได้หมดเลยเดี๋ยวพี่จะทาให้ดูนะนี่ แล้วพี่จะว่ากลิ่นหอมมากๆทุกคนกลิ่นหอมมาก ผู้หญิงเวลาจับตัวนี้คือต้องมีนะ เวลาคุณมีแฟนหรือจะหาแฟนยังไงคุณก็ต้องมีตัวนี้ แล้วพี่จะใช้ดีมากราคาแค่หลักสิบแค่นั้นเองนี่ลิปยูนะยูก็คือคุณนะฮะถ้าคุณอยากมีคนรักดีๆ คุณก็ต้องเอาลิปยูไปให้ที่เขานะฮะนี่ปังมากเธอราคาหลักสิบหลักร้อยแค่นั้นเองไปดูกันเอาเองนะ มีหลายเบอร์เลือกเอาเองได้เลยนะฮะ Ya salamah kau salamah salamah pak lah pak le hak nak le tu bek ni nak wi pakai sedap nak wi molek nak wi komek kita kat anak kita cucu kita ikutlah tino yatim lah pakai laku tengok ni demo harga tak mahal ni. Pada apa aku gi boleh tu nak wi beli hak ku ni ku pengen. Mu suka lah menu. <laughs> Mu buka ku menu su inu dai inu thai klik inu warak. นี่ใครต้องการนะไปกดได้เลยในตะกร้า TikTok พี่วีได้เลยนะ ไม่รู้ว่าจะได้ราคาเท่าไหร่พี่ไม่รู้ไปกดกันเอาเองนะ หมดแล้วหมดเลยจำเอาไว้นะลิปอยู่ปัง